สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าว กินอยู่กลางบรรยากาศติดคลอง บ้านปากน้ำจ้าพี่น้องเอ้ย เอ้ย ลมดีค่ะ หันเดินเข้ามาร้อนมากๆ เออ มันก็จะสะเทือนหน่อยนะจ๊ะ โต๊ะ มันเป็นโต๊ะพับไหม เขาเอิ้นโต๊ะพับ โต๊ะพับ อันนี้ลาบไก่แต่มื้อคืนบ่ทันได้เบิด หมูกระเทียม แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่มื้อวาน อันนี้หอยทอดจ้า นำเสนอหอยทอดนะจ๊ะ กินกับผู้บ่าว บ่ให้เบิ่ง บ่ให้เบิ่ง ผู้บ่าว ผู้บ่าวใหม่ ลักผัวมากินข้าวกับผู้บ่าว กลางทุ่งนา มาเลย พอละยายห้างสดสด ขนาดลาบไก่เฮ็ดหน่อยๆ ก็บ่เบิดว่า ปาปี้ กินข้าว
ช่างจะคุยกันไม่รู้เรื่องเหรอ
ช่างจะตีกันเด้อช่าง
ก็บอกว่าตัวเนี้ยต้องคายไม้ตัวนี้มันไม่ มันแก้ได้ เดี๋ยวต้นนั้นน่ะ เราร่นไม้เข้ามา ร่นไม้เข้ามาใหม่ แค่นั้นเอง
ข้าวก่ำ ผู้ใดสนใจข้าวก่ำเด้อจ้า 1 กิโล 100 บาทพร้อมส่ง ผู้ใดสนใจ ทักเลยจ้า เขียนว่าสนใจใต้คลิปนี้เด้อ เมี่ยมสิเต็มมาได้แบบ ถุงละ 100 บาท 100 บาทพร้อมส่งจ้า